Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWAR Patch 11.5.0 นะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะ S12 นะครับผมเปิดวันที่ 15 มกราคม 2564 ปี 2021 นี้นะครับผมวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูในเซิร์ฟสไตล์แนวจัดหนักนะครับผมจัดแจกหนักสมดุลบักน้อยในเซิร์ฟนี้มีของจัดแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับผมก็เข้ามาในตัวเกมครับก็จะเจอนะฮะมีประกาศเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับผมเซิร์ฟนี้มีเพชรเด้งยืนออนไลน์เนี่ย 2,500 ต่อ 1 นาทีนะครับซื้อหา ID ต้องแจ้งทาง GM เป็นกลางโดนโกงไม่รับผิดชอบนะครับแล้วก็จะมีแจกโค้ดทุกวันด้วยนะครับผมในตอน 9 โมงแล้วก็จะมีกิจกรรม 2 ทุ่มนะครับแจกของนะฮะแล้วก็ติดต่อ GM as m u w a หรือว่า www.muwar.com ได้นั่นเองนะครับส่วนของจัดแจกฟรีในเซิร์ฟนี้ครั้งแรกนะครับผมเนี่ยฮะยืนออนไลน์ก็ได้มา 10,000 นะครับแป๊บเดียวว่าในเซิร์ฟแนวแจกหนักสมดุลเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมนะครับก็จะมีผู้แจกมาฟรีให้เราฟรีครั้งแรกครับเป็นเทพพยัคฆ์ขาวนะฮะกับเป็นนักรบแห่งเงามืดนะครับแล้วก็จะเป็นหงส์ดำนะครับที่จัดแจกมาฟรีให้เรานะฮะบวกชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นและก็รอยเท้านั่นเองนะครับนี่คือของจัดแจกฟรีแรกเริ่มต้นนะฮะมีผลไม้500ลูกทุกสีนะครับมี Magic Crystal นะครับมีตาความสำเร็จชื่อเสียงแจกมา 20,000 คูณ 100นะครับความสำเร็จ 10,000 คูณ 100นะครับมีตาทับอีกที่เราเก็บเวลด้วยจำนวน 10 ชิ้นนะฮะโดย 100 เท่านั่นเองนะครับ Magic Crystal ของเราจะกดใช้งานเลยนะครับสิ่งที่จัดแจกมาฟรีเนี่ยเราจะกดใส่ให้หมดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นมาให้เราด้วยเป็นขั้น7บวก15นะครับก็เราบวกแค่ 5 จะได้เป็น 20 นะครับนี่รอยเท้าใส่ไปเลยฮะ ของฟรีขนาดนี้จะเลือกอะไรล่ะ นี่ไงรอยเท้าอวกาศนะครับอันนี้ก็จะเป็นหีบแฟชั่นปีกนะครับนี่กดใช้งานเลยฮะเป็นปีก miracle แจกมา 2 ชิ้นนะครับก็ร้อยละไซส์เลยสิครับผมอันนี้เป็นกล่องสีทองนะครับเป็นฉายาขั้นสูงนะครับอันนี้เป็น Godfather ยัดแค่โจมตี 490 ใน SP 1% นะครับกดใส่เลยเซ่รอไรนะฮะจัดแฟกฟรีครั้งแรกนะครับชุดแฟชั่นเนี่ยเขาก็แจกมาเยอะพอสมควรให้เราเนี่ยเลือกแต่งตัวได้ เท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะมีกิจกรรมในคาอีกนะครับแจกเพิ่มเติมมาเป็นปีกนะครับระดับ 12 นะครับแล้วก็จะเป็นของสำหรับแลกอาวุธแฟชั่นของแฟชั่นอันนี้ เป็นจดหมายนะครับผมเวลากิจกรรมแลกเปลี่ยนไอเทมดวงจิตเทพปกป้องนะครับจะได้รับการเติมเงินประจำวันในเทศกาลคือแจกมาฟรีสำหรับไอเทมจดหมายงานเฉลิมฉลองนั่นเองนะครับก็จะมีการ์ด VIP นะครับที่เขาแจกมาเพิ่มในคานะครับที่ผมชอบก็จะเป็นปีกนะครับแจกมาระดับ 12 เลยในเซิร์ฟสไตล์ สมดุลแจกหนักบักน้อยนะครับผมเล่นยาวนะฮะอันนี้เป็นการ์ดแลก VIP นะครับผมแหล่งที่มาได้จากราชาเติมเงินรายวันเลยนะสามารถแลกไอเทมล้ำค่าได้นะครับตัวนี้สำคัญการ์ดตัวนี้เขาก็แจกมาให้เรานะครับนี่แล้วก็จะมีหีบสมบัติแห่งชีวิตสุ่มปุ๊บจะได้เป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับก็สามารถมาสุ่มใช้งานได้นะครับครั้งตอนนี้ เราสามารถเปิดได้นะใช้เป็น 4,500 นะครับยืนออนไลน์ปั๊บเดียวได้มาแล้ว 15,000 นะครับผม 15,000 เนี่ยมันก็เด้งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับยืนออนไลน์นะไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับส่วนรีวิวของในคาเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมี login รายวันนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะมีคริสตัลต่างๆนะครับเทศกาลรวบรวมนะครับโดยใช้ ไอเทมตามนี้นะฮะมาแลกได้นะครับนี่ไอเนี้ยเขาแจกมา200แล้วจดหมายนะครับแล้วก็ อ๋อนี่ไงจดหมายคือนำมาแลกผลไม้ได้แล้วก็จะเป็นการ์ดปีใหม่นะครับซึ่งเขาแจกมาฟรีจำนวน300ในจดหมายนะครับแล้วก็การ์ดปีใหม่150โดยใช้2ชิ้นหรือว่า1ชิ้นในการแลกผลไม้10ลูกนะครับก็คลิกแลกได้นะครับเรียกได้ว่ารวยนะแลก Magic Crystal ก็ได้นะครับหรือว่า เราจะนำมาแลกเป็นวิญญาณดาวเป็น miracle นะครับผมหรือว่าเป็น ตัวนี้แลกเป็นหินเลื่อนขั้นขัดสัตว์ขี่นะครับแล้วก็จะเป็นเลเวล EXP นะครับแต่ว่าจะใช้เป็น คริสตัลปรับปรุงในการแลกเพิ่มเติมนะครับนี่คือรายละเอียดยิบย่อยนะครับเป็นของอัปเกรดตัวละครนี่ไงเหรียญมิวเขาแจกมา5อันนะครับแล้วก็มาแลกเป็นของอัปเกรดตัวได้นะครับนี่ นะฮะถุงช้อปปิ้งเขาก็แจกมา10อันนะครับแต่ว่าเราหาเป็นการ์ด Universal นะครับผมมาแลกเพิ่มเติมได้เป็นฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลยเซิร์ฟนี้มีนะครับแล้วก็นี่ไงเหรียญมิวกับชุดนะครับมาแลกเป็นชุดแฟร์ได้อีกต่างหากหนึ่งนะครับซึ่งของแลกในเซิร์ฟนี้มีหลากหลายให้เราเก็บสะสมเลือกแลกได้ตามกิจกรรมต่างๆนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจนะฮะซับซ้อนพอสมควรแล้วก็ทำให้เราท้าทายมีความท้าทายในการเล่นนะครับอันนี้จะเป็นเติมเงินทุกวันครับก็จะเป็นของแลกซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็จะเป็นอาวุธทูตสวรรค์อาวุธแฟชั่นชุดแฟชั่นมาอีกต่างหากนะครับอันนี้คืออะไรหรออ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าหินเนี่ยตัวนี้เขาก็แจกมาให้เติมนะเติมสะสมได้เป็นตาเสือตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องประดับแบบ SP 2% น่ะตัวนี้เขาก็แจกมาในเติมสะสมนะครับแล้วก็ เติมเงินสะสมต่อวันนะฮะสูงสุดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าได้เป็นอุปกรณ์54บวก15มาให้เรานะครับน่าจะเป็นของที่ทำมาใหม่ครบ5วันถึงจะได้เป็นเซตตัวนี้ออปชั่นเป็นบวก 2% นะครับแต่ว่ามันเป็นขั้น 14 นะฮะก็เฮ้ย โอเคเลยนะมี lucky critical ด้วยนะครับใช้จ่ายสะสมราชาเติมเงินครับมีตามนี้เลยนะฮะราชาเติมเงินมีสัตว์ขี่ก็คือของ rare legend มากมายจะมาสะสมอยู่ในนี้นะครับอาวุธทูตสวรรค์สัตว์ขี่นะครับต่างๆอันนี้เป็น ราชาใช้จ่ายแย่งซื้อบ้าบอสเทศกาลเท่าตัวคูณ2เท่า มอบของขวัญนะครับแล้วก็เป็นราชามอบหมวดสวัสดิการมาแล้วนะครับผมลื่นเริงหรือว่าเป็นกิจกรรมคูณพิเศษในช่วงกิจกรรมคานั่นเองนะครับผมนี่คือรายละเอียดนะครับผมคร่าวๆใน MU Origin War กับเซิร์ฟใหม่ 12 นี้ 15 มกราคมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับอีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนำมาเสนอรีวิวคุณผู้ชมได้ test กันใน channel นั่นเองส่วนกิจกรรมยิบย่อยอย่างอื่นก็จะเป็นกงล้อหมุนซึ่งให้เราร่วมสนุกกันได้โดยใช้เพชรล็อกเนี่ย 15,000 ในการสุ่ม1ครั้งนะฮะแล้วก็เพชรไม่ล็อก 3,000 นะครับสุ่มได้แล้วเป็นไอเทมตามที่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็ ช้อปปิ้งหรือว่า item mall นะครับเป็น น่าจะเป็นของอัปเกรดตัวเบื้องต้นนะคริสตัลพรเทพในราคาแค่400เองนะครับประเภทตีบวก มีตามนี้นะฮะประเภทใช้จ่ายนะครับแล้วก็ผูกมัดมีตามนี้เลยนะก็น่าสนใจพอสมควรนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือที่อยากจะเสนอคือเป็นฟังก์ชันสังเคราะห์นะครับอีกหนึ่งตัวเลือกลูกเล่นมาแลกเป็นของต่างๆมากมายโดยอีกแผนกหนึ่งนะครับซึ่งเราแลกเป็นพวกสัตว์คีชุดนะครับปีกนะฮะรอยเท้านะครับผมได้นะครับอุ้ยรอยเท้ามีเยอะนะเนี่ยค้างเลยแล้วก็เครื่องประดับนะครับเครื่องประดับนี่เยอะแน่ๆเลยดู ผมกดมาดูมันค้างอ่ะเนี่ยฮะ มีเยอะ มากๆเลยนั่นเองนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวนะฮะ Origin War ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เรา top เทพอันดับนะครับจะมีหนุ่มหล่อสาวสวยที่เข้ามาปั้นตัวละครตามนี้เลย นะครับผมเนี่ยอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4นะครับผมตามสไตล์การแต่งตัวนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาเล่นเป็นนักฆ่าเวทกันเนาะนะครับนี่ จะมีนักดาบก็มีปะปนกันไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักฆ่าเวทเป็นอาชีพยอดฮิตนะครับ summon นี่ใส่กันเขินยังไงนะชุดเวอร์ชันตัวนี้ผมขาวด้วยนะครับแล้วคือของ drop นะครับของ drop จาก monster ว่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะสักแค่ไหนโดยการฟาร์มที่ ผมฟาร์มให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันจะ drop item ไปแลกอะไรได้บ้างให้เราต่อยอดได้นั่นเองนะครับผมจะเลือกมาเป็น monster โซนซ้ายของเมืองแรกนะครับก็1ตัวเมื่อกี้ drop มา3ชิ้นเลย <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วได้เพชรมาด้วยนะครับเพชรเนี่ยเราได้มา100ผูกติดนะครับ1ชิ้นนะฮะตีก็โดยใช้ skill ติดตัวกำปั้นนี่แหละยังไม่มี skill เลยนะครับตามที่เห็นเลย เราต่อยอดได้หรือเปล่านะครับผมก็ว่ามันโอเคเลยนะตีก็ คือร่วงเลยอะตามที่เห็นครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับนี่ฮะ ตามที่เห็นครับผมนี่เรียบร้อย ส่วนของที่ได้โดยประมาณก็จะเป็นของแรกในคาชิ้นนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นของแรกรี7วันนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยได้เพชรไม่ล็อกด้วยนะครับ10เพชรนะครับผมได้มา20และเมื่อกี้ฟาร์มมานะครับแล้วก็จะเป็นพวก อันนี้เป็นอะไรอ่ะน้ำยาเขาบอกว่า ไอเทมนี้แลก 50 เพชรผูกติดได้ แล้วก็แลกโกได้นะครับ เป็นน้ำยาตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอัลบั้มรูปของ monster ตัวนี้นะครับ กับเพชรไม่ล็อกด้วยจำนวน 100 คูณ 5 ได้มา 500 แล้วฟาร์มแค่แป๊บเดียว ตามที่เห็นก็เฮ้ยเราสามารถต่อยอดได้เล่นได้ฟาร์มได้เซิร์ฟนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWar นะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นรีวิวสัปดาห์นี้นะครับ เป็นไงบ้างชื่นชอบกันหรือเปล่าฮะ ถ้าชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปรับชมก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม